ถึงที่จังหวัดไหนฮะ
ต้องอยู่ที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ใช่ไหมฮะน้องลิซ่าที่บอกว่าถ้ากลับมาอยากจะกินลูกชิ้นก่อนเลยใช่ไหมกระแสลูกชิ้นก็ขายดิบขายดีจนกระทั่งที่จังหวัดตรังฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สั่งลูกชิ้นน่ะจากที่บุรีรัมย์เนี่ยเอามาขายที่เมืองตรังฮะ
ลงใต้ไปเลย
แต่คิดน้ำจิ้มสูตรเด็ดเองฮะขายดีด้วยฮะเอาไปดูกันซิว่าจะขายดีจริงหรือเปล่าครับไปที่ร้าน อะไรฮะชื่อร้าน อี สาม ร้อยนัดอ่านี่
อ่าร้อยนัด
นี่เป็นภาษาใต้นะอยู่ในพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะเป็นร้านลูกชิ้นครับที่เปิดได้ไม่นานครับแต่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับเจ้าของร้านฮะท่านนี้ฮะนี่คนสวยท่านนี้นะครับชื่อว่าคุณณัชริยาฮะจาบรุเวศนิรันดร์ครับลงทุนแปลงร่างฮะเป็นลิซ่าครับผมแล้วก็ทั้งทอดทั้งย่างลูกชิ้นให้กับลูกค้านะครับที่ร้านก็มีลูกชิ้นครับให้เลือกนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมูไส้กรอกก็มีเหมือนกันและอีกกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ เมนูฮะทุกไม้บอกแบบนี้ฮะสั่งตรงมาจากร้านลูกชิ้นยืนกินในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์โอ้โหนี่ไส้กรอกทอด
ค่ะ โอ้ยอยากกินเลยอ่ะไส้กรอกแดง
เห็นแล้วก็หิวเลยนะฮะ ส่วนราคาขายครับไม่แพงเลยครับเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาทนะครับแล้วก็เป็น signature ของร้านก็คือน้ำจิ้มพริกเกลือนะฮะ
อืม
คั่วพริกเองสดๆใหม่ๆนะฮะรับประกันความแซ่บความซีดนะฮะเจ้าของร้านก็ยังบอกกับทีมข่าวนะครับว่าก่อนหน้านี้เปิดร้านให้เช่าชุดเจ้าสาวในพื้นที่อำเภอกันตังครับเจอโควิดสุดท้ายต้องปิดกิจการครับเลยอยากให้ลองฮะเออไม่ใช่เลยอยากลองเปิดร้านขายลูกชิ้นบ้างเพราะตัวเองก็ชอบกินอยู่แล้วบวกกับกระแสลูกชิ้นยืนกินน้องลิซ่ามาแรงด้วยนะฮะตั้งใจอยากให้คนตรังฮะได้กินลูกชิ้นยืนกินแบบ
อืม
original ฮะแม้จะเพิ่งเปิดร้านได้ไม่ถึงอาทิตย์นะฮะแต่ต้องบอกแบบนี้กระแสตอบรับดีมากๆรายได้เนี่ยเกือบหมื่นบาทต่อวัน
อืม
ส่วนชื่อร้านนะฮะที่ชื่อว่าล้านอีสามร้อยนัดนะฮะเพราะอยากมีเงินล้าน
ค่ะ อืม
อ่า นะฮะแล้วก็จึงตั้งชื่อให้เป็นมงคลไว้ก่อนนะครับตามด้วยชื่อตัวเองก็คือร้อยนัดแปลว่าดีมากเด็ดมากหรือว่าอร่อยมากนั่นเองนะฮะโทรไปก่อนก็ได้ฮะศูนย์
ค่ะ
เก้า หนึ่ง แปด สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะฮะ
อ่า น่าทานเลยจริงๆนะคะ แต่ถ้า
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ